สวัสดีค่ะ อะไรนะพี่ทักทายภาษาละวะใช่ไหม
อัมกอเปิ
อัมกอเปอะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะเย้นี่วันนี้แพทแต่งเป็นชุดละวะค่ะทุกคน แล้วแบบคือเรามาที่หมู่บ้านป่าแปนะคะอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอะเราก็เลยแบบว่าอยากใส่ชุดเต็มอันนี้พี่อะไรนะคะแนะนำตัว
พี่พรค่ะ
พี่พรนี่เห็นไหมคะบ้านพี่พรคือแบบว่าทำเกี่ยวกับ เสื้อแฟชั่นนี่เป็นแบบแฟชั่นได้เลยเนาะพี่เนาะแล้วก็เป็นกระเป๋าเนี่ยแล้วกระเป๋าหาย เออ นี่เห็นไหม
อยู่นั่นแหละ
สวยๆมีอะไรสวยๆบ้านพี่พรแบบคือเยอะมากทุกคนดูสิ นี่เครื่องประดับสวยๆจ้า ไม่พอมีกระเป๋าแบบแฟชั่นค่ะ อันนี้ใบเท่าไหร่คะ
อันนี้ใบละพันสองค่ะ
เนี่ยสวยไหม พันสองถูกมากทุกคนเพราะว่าเนี่ยเป็นสีแบบเป็นฝ้ายนะคะเป็นฝ้าย
ใช่ค่ะ
นี่เสื้อ
ย้อมสีธรรมชาติเลย
ย้อมสีธรรมชาติด้วยนะนี่ เนี่ยคืออันนี้สวยมากเลย เหมาะกับหนูไหมอ่ะถ้าเหมาะกับหนูก็แบบว่าอุดหนุนให้หนูได้เลยนะคะ เออมาอิงมาอิงอิงมีสาวสวยแล้ววะอีกคนนึง
ใช่
เย้นี่ค่ะน้องอีแบบสวยมาก
คนเนี้ย
นี่จะให้ใจให้พี่พรก็คือจะให้พี่พรแต่งตัวให้
ค่ะใช่ค่ะต้องใส่สร้อยค่ะ
ต้องใส่อะไรบ้างคะ อุ้ยน่ารักมากเลยอืม อันนี้เป็นสร้อยค่ะ
นี่เป็นเครื่องประดับของละวานะคะ
นี่เครื่องประดับของละวะจะคล้ายๆกะเหรี่ยงนะคะเพราะว่าตระกูลกะเหรี่ยงกับละวะเป็นตระกูลเดียวกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นปะกยอนะปะกยอเป็นพี่น้องกันค่ะ
พี่น้องกัน ใช่ค่ะ
แต่ว่าภาษาคนละภาษาแล้วก็ประเพณีก็จะแบบคล้ายคลึงกันนิดนึงนะคะ
วิถีชีวิต
วิถีชีวิตคล้ายๆกันผ้าทออย่างเงี้ยเหมือนกันกะเหรี่ยงเหมือนกันเลยเนี่ยปะกยอก็ทอแบบนี้
ใช่ค่ะ เหมือนมาก
นี่ใช่ไหม
แต่ว่าความแตกต่างก็คือถ้าเป็นปากกยอก็จะอันนี้จะเป็นแบบเชวาอันนี้เชซู
นี่ ใช่ ใช่ใช่คือใช่ถ้าเป็นกะเหรี่ยงคือแบบว่าถ้ายาทั้งตัวคือก็คือแบบว่า
เช
อ่าเชวาก็คือผู้หญิงที่ยังบริสุทธิ์นะคะที่ยังไม่แต่งงานเนี้ยส่วนอันนี้คือคนที่แต่งงานแล้ว
เออ
<laughs> กลับกันหรือเปล่าเนี่ย
เออใส่แค่นี้ก็ได้
นี่ นี่ได้แค่นี้สวยไหมทุกคนสวย
ใส่ให้มันเห็นลายค่ะเออใช่ใช่
เออ
อุ๊ยน่ารักอ่ะพี่เออแล้วใส่เสื้อมาหมวกด้วย
จริงเหรอเหมาะกับหนูไหม อื
สวยเลิศ
ม
เลยไม่เอานี้ได้ให้เลยค่ะ
แล้วก็อันนี้เพิ่มอีกใช่ไหมคะ
อันนี้ใส่ ใส่เพิ่มอีก
โอ้
อ่า น่ารัก
นี่ต้องเขาต้องใส่เยอะๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะทำให้อุ่นคอนี
ไม่ใช่ ทำให้ส่วย
ทำให้สวยแล้วอุ่นคอแล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็จะมีแค่นี้จริงๆมีต่างหูด้วยแต่ดู
แค่นี้ มีต่างหูอ๋อไม่เป็นไรที่เขาใส่ต่างหูแบบเนี้ย ระยงระยาใช่ไหมเออ
แล้วดูข้างหลังนะคะโห
เห็นไหมข้างหลัง
อ่ะอันนี้เป็นใสๆค่ะ
ข้างหลังก็สวยข้างหน้าก็สวยสวยไหมคะแล้วก็แป๊บนึงเราจะไปทำสะเบื้อกันตัวเองลองใส่สีสีดำอันนี้โทนสีขาวนะทุกคนแล้วจะมีโทนสีดำ
อันนี้เป็นสีดำอันนี้จะเป็นสาวเรียบร้อยอ๋อไม่ใช่
นี่ เรียบร้อยมากค่ะคุณแม่คุณแม่อิงค่ะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ อันนี้สาวกะเหรี่ยงสาวปกยอมาแต่งเป็นละเวือนะคะสวยไหมเอ่ย
อ๋อละเวอเหรอคะ
ละเวือละเวือละวะอันเดียวกันอ่า
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเวลาเราจะเรียกเป็นภาษาสุภาพเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่าละเวือนะคะใช่ไหมคะถ้าถ้าเป็นละวะเนี่ยคือทั่วไปอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะละเวอ อ๋อ
ละวะก็ได้ละเวือก็ได้นะคะ
ไม่ใช่
นี่ค่ะทุกคนไอ
ของน้องเฮีย
ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่าเพแพแพเจ เพราะว่าอันนี้เป็นเงินใช่ไหมคะส่วนมากคนที่แบบว่าเขาถ้าสมมติแต่งกันแบบเต็มยศจริงๆเขาจะมีตัวนี้ด้วยนะตรงนี้ก็ใส่คออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็จะเป็นใส่คอแบบนี้ด้วยเลยเนี่ยของแม่แพทก็มีนะแม่ก็ชอบใส่แม่ก็เอามาจากบ้านละอุบนี่แหละค่ะเพราะว่า
ที่นี่แบบเด่น
อ่าญาติทางฝั่งเนี้ยมีที่บ้านละอุบด้วย สวยอิงใส่ปะ
จังหู
อุ้ยอิงแค่นี้อิงก็สวยแล้วอะ สวยมาก
ไม่เรา
อันนี้อันนี้คือรอ
เราสวยแพ็คคู่สิ
รอรอใส่ต่างหูนะคะเพราะว่าเราต้องแบบว่าใส่ต่างหูเลยเพราะจะมีทั้งต่างหูของเขาสร้อยคอเครื่องประดับสวยๆหมดเลยเดี๋ยวรอดูนะ โอเคใช่ปะมีสร้อยคอนี่คือเต็มยศของเราแล้วนะคะก็คือจะมีต่างหูค่ะสร้อยคอสวยไหมเหมาะกับเป็นสะใภ้
บ้านนี้ไหมคะ
เอออันนี้อันนี้ถาม
อันนี้หมู่บ้านอะไรนะคะหมู่บ้านป่าแฝ
อ่ะอันนี้ถามเผื่อน้องอิงนะ
หนูพอจะเป็นสะใภ้นี่ได้ไหมคะ
<laughs> นี่ เออนั่นแหละต้องสวยเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราจะไปทำสะเบือกกันนะคะทุกคนอยากรู้ว่าสะเบือกคืออะไรต้องตามแพทไปดูค่ะ นะคะเราจะพาทุกคนไปทำสะเบือกกันค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศในหมู่บ้านบรรยากาศที่เนี่ยเราอ่าที่เนี่ยเขาทำเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากมาใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปสวยๆกันแบบนี้ก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะไปเดี๋ยวไปทำสะเบือกกัน
แต่รู้สึกว่าใส่ชุดนี้คือแบบไม่ร้อนเลยค่ะ
ใช่ผ้าแบบเย็นมาก
แบบ
สวยเนาะ
เป็นสาวสวยของที่นี่ไปเลยอ่ะ ไม่มีใครชมเราชมกันเอง
เออเดี๋ยวพี่แจ้งแล้ว
ถ่ายแล้วนะ
เบ้าจงเกาะ นี่ค่ะทุกคนทุกคนเห็น นี่ไหมคะจะเป็นทรงแบบว่าบ้านหลังเก่าของคนละเวือจริงๆนะทุกบ้านเนี่ยเราสังเกตว่าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ยังมีอยู่นะอันนี้แสดงว่าเป็นบ้านแบบโบราณเลยเนาะพี่เนาะ อันนี้คือเราแพทอยู่ตอนนี้แพทอยู่ที่บนดาดฟ้านะทุกคนอันนี้เป็นโฮมสเตย์ที่แบบว่าเป็นบ้านของชาวบ้านเลยมันก็จะมีอันนี้เป็นดาดฟ้าให้เราแบบนี้ ถ้าสมมติเรามาฝั่งนี้เราก็จะเห็นวิว เห็นทั่วหมู่บ้านเลยนะ แถวนั้นก็จะเป็นนาถ้ามาตอนเช้าๆอ่ะเราสามารถแบบมามาจิบกาแฟตรงนี้ได้เลยนะตอนเย็นก็สามารถแบบว่ามานั่งดูดาวได้เลยนะบรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีมาก
แค่นี้แหละพี่เค้ก
หมูร้านมาตลอด
เขาใช้สี
มาเดินตลอด มาแพ้ อืมนี่ค่ะอันนี้การทำสร้อย
นี่เฮดเหรอ
โอ้โหเวียปุ๊
แล้วโอจะปูเฮดเหรอ
โอ้โหเวียเมพุซอ
น่ากว่า
เออ
อุ้ยในสไตล์เกมมากเนาะ
เออจำเลยแต่มาขอบคุณค่ะ
แล้วจะการโซลาเอ๊ะเด็กมาดิกับเนื้อน้อง
เออมันกันนพูนี่ก็มันกันนพูอีกันมือชักคนนะฮะหรือมาดิเนาะ
เออมาก็มันนี้
มาก็มีเนี่ย อันนี้คุณยายกำลังทำสร้อยที่แพทใส่นะคะทุกคนเห็นไหมนั่งทำแบบนี้ค่ะทั้งวันทีนี้ทีนี้หนูมาแล้วที่หนูมาก้อยอ่ะพี่ หนูมาก้อยอ่ะ
มาแวมาแวก็ อีมาห้ามือ
อืมอันนี้คือแบบว่าทำแบบว่าทั้งวันเลยนะอ่ะคุณยายหมวกมาให้แบบลึก
เออ ไปจ้า อันนี้ตึงตึงตึงใส่ตึงใส่ อันนี้อ่า
อืม
อันนี้ทำวันข้ามอันนี้แถม
มันค่ะ
ช่องสองวัน
สองวันหนึ่งเส้นนี่ทำสองวันเลยนะคะทุกคนแต่ใส่ออกมาเครื่องประดับคือสวยมากเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบว่าละเอียดมากนะบ้าสีใครจะมอ เออบ้าสี เออผัก
มาเลเซียเลย
เหมือนว่าบ้าสีกับใครสีผักเปีย ผักเปียใช่ไหม <laughs> อันนี้พูดกันไปพูดกันมางงแล้วเพราะว่า
เนี่ย
ยายก็คือแกเป็นละวานะคะก็ฟังภาษากะเหรี่ยงรู้เรื่องบ้างแล้วก็ปนทั้งภาษาไทยภาษากะเหรี่ยง เหมือนกันแต่เรื่องนี้เนาะจะเป็นเราเล่าหลักก็
แต่กันละโอตับลุ
โอ้เทศนศาสตร์
เนี่ยโอ
ฮาบิ
เนี่ยโอมีแล้ว
โอ้ตอนนี้เนาะอ่อนเลยก็เกี่ยวแค่มันจ้ะ
ใส่ใส่เอาใส่เอา
เดี๋ยวให้ออกเดินนะสิ
โอเดยัก
เออเมมาไหวแต่สัว
เออโอเดยัก ว่าเออมาจะชูลูกเจคุยเออ
เออ เออเมเมอันนี้ยายบอกว่ากินข้าวหรือยังเราบอกว่ายังเราบอกว่าจะไปกินข้าวเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวมากินข้าวกับยายก็ได้ยายบอกได้เลยเดี๋ยวทำกับข้าวอันแบบว่าชาวบ้านมาให้กินเนี่ยน่ารักมากเลยแต่ด้วยเนาะพี่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราเล่นชิวที
เออ เออ เออแต่เหรอ
เออแต่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนพี่เก่งเดินมาเลย ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนถ้าทุกคนได้มาเที่ยว บ้านป่าแป๋นะคะเราในช่วงนี้นะช่วงที่เขาทำนานี่ค่ะเราจะเห็นนาขั้นบันไดค่ะมีโฮมสเตย์ในบ้านไม่พอนะคะ มาถ่ายรูปตรงนี้จะเป็นนาขั้นบันไดสวยๆเลย แล้วก็เขาอาจจะแบบว่าพาพาพี่ๆทุกคนแบบว่าไปหาจับปูจับปลาได้หมดเลยนะเห็นไหมพี่ดูวิวค่ะสวยมาก จับปลาอะไรจับบ้างคะ มีปลาให้จับค่ะวันนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขา นี่ค่ะทุกคนถ้าสมมติว่าเรามาบ้านพี่น้องบ้านละเวือนะคะเราก็จะต้องได้กินอาหารที่แบบว่าอาหารพิเศษของเขาเลยนะคะก็คือเมนูการทำสะเบือกค่ะสะเบือกคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สะเบือกแกนอะไรเออพูดเป็นภาษาไทยหน่อยค่ะ
ต้มมัดต้มมัด ไอ้สะเบือกหรือว่าไอ้ต้มมัด
ต้มมัด
ต้มมัด
ต้มมัด ต้มมัด
อ่าครับต้มมัด
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
นี่
จะผสมอีกกับตีนไก่เนี่ย
อ๋อค่ะ
ต่อไปอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือผสมไปเลยก็คือสะเบื้องเนี่ยเขาก็จะทำน้ำพริกก่อนเขาจะคั่วน้ำพริกคั่วอ่าตะไคร้คั่วหอมแดงคั่วทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เอามาผสมกับเนื้อเนื้อเนี่ยเราสามารถใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะเนื้อไก่ก็ได้แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้เนื้ออะไรนะคะแต่ว่าเครื่องปรุงเนี่ยส่วนมากเขาจะทำเป็นแบบว่าพริกสดเออพริกคั่วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า พริกขั่วครับ
พริกคั่ว เอามาคั่วทุกอย่างใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ใส่น้ำไหมคะ
ใส่น้ำนิดหนึ่งก่อน
ใส่น้ำนิดนึง
ให้ผสมเข้าเข้ากัน
ค่ะอุ้ยน่ากินอ่ะ ดูดิ ดูดูเหมือนจะเผ็ดเห็นไหมคะอันนี้คือวิธีการทำสะเบือของพี่น้องชาวละเวือนะคะถ้าเป็นกะเหรี่ยงถ้าเราไปบ้านกะเหรี่ยงทุกคนนึกถึงอะไรคะการกินตาเพาะเพาะใช่ไหมถ้าไปถ้าไปบ้านแพทใช่ไหมหรือว่าเมนูหลายๆเมนูเนี่ยถ้าไปบ้านปากยอเนี่ยก็จะได้กินตาเพาะเพาะนะแต่ว่าถ้าอ่ามานะคะ นี่ใส่ชุดนี้นะคะก็จะได้กินสับเบือกค่ะถ้าสับเบือกเลอะมึงขอไปบ้างไงนะพี่
ต้มมึก
ตกมักแม่ตกมักนึกว่าข้าวต้มมัดไม่ใช่
ไม่ใช
ลองชิมลองชิมโคตรเล็กเดี๋ยวไปเอาช้อนแป๊บนึงนะ
่
ลองเคยเคยทานไหม
ไม่เคยเลย
แล้วเคยได้ยินชื่อนี้ไหมว่าสะเบือก
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินเลยครั้งแรกเลย
อืมอยู่แต่ในป่าอยู่ในในดอย
อยู่แต่ในดอยในเขา
<laughs> อยู่ในดงกระเรียงอย่างเดียวนะคะไม่เคยแบบมาพี่น้องละเวือเลยมาลองดู
ใช่ค่ะ
อ่าลองกินดู
พี่แพทเอาชิมก่อนเลย
ใช่
อุ้ย
อืม
เขามีอ่า
รสชาติได้ไหม
อืม
ต้นหอมผักชีด้วยใช่ไหมคะ
อืมไม่ไม่อะไรนะเผ็ด
เอาจริงเหรอคะ
เผ็ดสะใจมาก คนไหนที่แบบว่า
อืมแค่กลิ่นก็เปรี้ยวละ
ชอบแบบแซ่บๆนี่แบบว่าอร่อย เป็นไง
อืม เผ็ดมากเลยค่ะ
เผ็ดมาก
เผ็ด
แต่ว่ามัน มันให้ความเหมือนเป็นเป็นลาบเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาติเหมือนกินลาบค่ะ
อืม
อืม
วิมา
อืม
มาลองไหมพี่อ้อย
หวี หวีละ
เดี๋ยวเวลาเอากลับมันจะพอดีอ่ะ
นี่ เนี่ยค่ะต้องกินกับผักด้วยเนี่ยคุณ
ตอนนี้มันจะเผ็ด
อืม
แม่เตรียมให้เรา เนี่ยกินกินด้วยกัน กินกับผักลองนะ
เอาลองกับผักเนี่ย
อืมกับข้าวเยอะเลยค่ะวันนี้มาพี่มากินข้าวกันเดี๋ยวสมมติ
มาเดี๋ยวจะทำเป็นห่อหมกให้ดูนะคะ
ถ้าเขาบอกว่าถ้ากินกับผักมันจะเข้ากัน
แล้วก็ห่อนิดนึงอย่างเงี้ย
เออ ลองกินไหม
มันเรื่องมันมีขาวๆผม
อืม ดีขึ้น ต้องกินคู่กับผักนะคะทุกคนใช่ไหมเบียร์
อืม อืมเหลือ
อืม
อร่อยมากค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแพทขอ ได้ขอตัวแบบว่ากินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณบุกอาพัตตีเนาะมาไว้ไปตัดซูมาไว้เป็นเมนอนตับดูดอกไม้ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอลาพี่ๆไปเลยนะคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อืมมาเอาไป